รับไปพร้อมๆเพรียงกัน และก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับร้านค้าท่านใด ได้นำทางด้านของอุปกรณ์จากทางวัดมาหม้อหอยหม้อหอยทั้งถ้วยชามอะไรต่างๆก็ดีนะครับอย่างไรเองก็ดีได้โปรดนะครับใช้แล้วก็ล้างให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ท่านฝากมาบอกไว้แบบนี้นะครับอย่างไรก็นำทางด้านของสิ่งของต่างๆเครื่องใช้เครื่องไฟฟ้าเครื่องครัวต่างๆนำมาใช้ในส่วนของโรงทานก็ได้โปรดทำความสะอาดให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อซะด้วยเพราะหลวงพ่อท่านกระซิบมาบอกว่ารับสมัครเด็กวัดอย่างเยอะเลยตอนนี้ไม่มีเด็กวัดถ้าทุกท่านไม่ล้างเดี๋ยวจะลำบากพระกันเข้าอย่างไรเองก็ดีวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรับประเคนและสักหนึ่งชั่วครู่
ต่อไปใช่ไหมต่อแป้งนี่ไปใช่ไหมได้ ต่อแป้งไปก็ได้เพราะว่า ฝนตกไม่ได้มาครั้งฝนตก
ได้ค่ะหยิบได้ค่ะ
มันจะได้สวยๆ
สักพักเพลงบึ้มลงไปกรี๊ดเลยนะ
ต่อแถวกันให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะจ๊ะวันนี้ทางเจ้าภาพเดินทางกันมามากมายนะครับอย่างไรเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านของขนมหวานเฉาก๊วยเองก็ดีข้าวยาปลาปิ้งเองก็ดีวันนี้มีมากมายก่ายกองขอบพระคุณทางเจ้าภาพทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับวันนี้เดินทางกันมามากมายและก็ครับคั่ง ดังนั้นโอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสที่สมเหตุสมควรกันสมควรพอดี ที่ทุกคนทุกท่านได้เดินทางมาในวันนี้เอาเรียนเชิญได้ต่อแถวกันนะครับต่อแถวเรียงหนึ่งนะเราจะได้ทำการ แจกได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ทางด้านของท่านประธานนะครับก็อาจจะนำไปด้วย ในส่วนของ ข้าวผัดกะเพราร้อนๆนะครับผัดไทยร้อนๆสูตรเด็ดกันเลยทีเดียวแล้วก็ทางด้านของน้ำส้มเกล็ดหิมะลงทานท่านใดยังไม่ได้นำอาหารไปถวายพระคุณเจ้าก็เรียนเชิญได้เลยเรียนเชิญในขณะนี้ได้เลยนะครับเจ้าภาพ ท่านใดที่ยังไม่ได้นำทางด้านของโรงทานไปถวายกับทางด้านของพระภิกษุสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูปก็ให้ท่านได้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับทางเจ้าภาพและก็ทุกคนทุกท่านที่เดินย่างเท้าเข้าสู่ประตูแห่งธรรมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีเป็นภารวะปัจจัยอันชั้นดีก็ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุการไปกับคุณสุนิสาทองวิเชียร ร้านเบญจพรศิลป์ได้นำโรงทานมาในวันนี้พร้อมไปกับคุณสิทธิกรได้นำข้าวมันไก่น้ำอัดลม มาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาในวันนี้นะครับข้าวผัดกะเพราก็ยังคงมีกันเรื่อยๆผัดไทยก็ยังคงมีกันเรื่อยๆแต่รอสักหน่อยเพราะว่าเราใส่ใจกันไปนะครับอร่อยอร่อยที่ไม่เหมือนใครดังนั้นวันนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเริ่มร่วมกันเฉลิมฉลองศรัทธา บารมีในส่วนของตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นบุญเป็นบารมีถวายให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดเดือนเพ็ญแห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยผู้ให้ก็ย่อมมีความปิติยินดีดีใจ ที่เห็นผู้รับนั้นมีความการตอบสนองโดยด้วยรอยยิ้มที่ดีเป็นบุญเป็นกุศลในครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
มันก็วนทั้งนั้นเลยเนี่ย มีใครไม่วนแล้ววนหมด
เห็นแล้วก็น่าปลาบปลื้มใจ เห็นพวกเราคนไทยพี่น้องชาวชลบุรี มีแต่คนหน้าตาดีๆมารับบุญสุนทานกันมากมาย เห็นคุณพ่อเจ้าขาคุณแม่มหาจำเริญรับทานยังไม่พอ ร่วมด้วยช่วยกันนำมาให้บอกบุญไปทำบุญกันด้วยเนอะวัดของเราก็จะได้เสร็จสิ้นกันโดยเร็ววัน นะครับอย่างไรเองก็ดีคณะกรรมการวัด ยกพุ่มผ้าป่าไปไว้ตรงกลางลานกลางแจ้งเลยก็ได้เจ้าค่ะร่วมบุญร่วมกุศลในส่วนของตรงนี้ท่านใดจะร่วมปักไม้พุ่มผ้าป่าก็เรียนเชิญได้เลยแล้วก็ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพอิฐหินดินทรายเดี๋ยวแจ้งความประสงค์กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยนะครับเราจะได้ทำการเขียนชื่อเขียนนามสกุลพร้อมวันเดือนปีเกิดของท่านติดไว้บนศาลา ปฏิบัติธรรมในส่วนของตรงนี้นี่คือการแก้ดวงแก้เคล็ดแก้กรรมที่ดีดังนั้นก็คือถือว่าเป็นบุญเป็นบารมี เวลามีคนมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเราคือหน่อเนื้อนาบุญในการสร้างศาลา บุญกุศลหรือว่ากระแสบุญก็จะได้มาร่วมอยู่ที่เราด้วย ดังนั้นวันนี้อันเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่าน เรียนเชิญคณะศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านเองก็ดีอย่าเพิ่งรีบเดินทางกลับไปไหนลงทางเริ่มทยอยเดินทางมานะครับต้องขอบพระคุณจริงๆเลยสำหรับคุณมนตรีอ่างคำนะครับเป็นครอบครัวที่แสนใจดีมากไปด้วยบารมี จากรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณท่านประธานอุปถัมภ์ด้วยกันแล้วการบริษัทสมหวังซับคอนแทคบริษัทวันพาวเวอร์พัท นี่วันนี้ท่านก็เดินทางมาด้วยนะครับนั่นก็คือเจ๊ป้อมคนดีสีบ่อวินวันนี้ท่านเดินทางมาด้วยตัวของท่านเองพร้อมไปกับทางด้านของบริษัทนิชานันซัพพลายเจ๊เก๋คนดีสีบ่อวินอีกเช่นเคยวันนี้อีกสักครู่หนึ่งประธานอุปถัมภ์ก็คงจะเดินทางมา พร้อมไปกับอีกหนึ่งบ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยบารมีนั่นก็คือบ้านพรนิมิตทรัพย์ได้นำขนมมา พร้อมไปกับบริษัท SB Tool and Precision นะครับได้นำข้าวสารมาจำนวน500กระสอบตอนนี้ไม่เหลือสักกระสอบแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าได้รับทางด้านของทานบารมีมากมายจริงๆในวันนี้นะครับถ้า500กระสอบแล้วหมดแสดงว่าคนต้องเกิน500นะครับอย่างไรก็ต้องขอร่วมอนุโมทนา พร้อมไปกับอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือส้มตำรสเด็ดตำกันแบบไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือคุณธนากรคุณสุวิภาพร้อมไปด้วยครอบครัวของท่านพร้อมไปด้วยอีกหนึ่งครอบครัวคุณจิตใจมุ่งหมายพร้อมไปกับบรรดาเพื่อนๆนะครับนำน้ำส้มเกล็ดหิมะเฉาก๊วยนมสดนะครับพร้อมด้วยขนมเปียกปูนนี่เลยเขาบอกว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับนี่คือไม่ธรรมดากินครั้งใดก็ย่อมมีความอร่อยหอมกลุ่นด้วยความเป็นขนมไทยวันนี้ได้นำมาตั้งจิตตั้งใจนำมาถวายในครานี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นภาระวะปัจจัย พร้อมไปด้วยกับอีกหนึ่งเจ้าภาพด้วยกันนั่นก็คือเจ๊ตุ๊กจังหวัดระยองโอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาคนจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีเนี่ยเขาใจบุญสุนทานกันยิ่งนักเป็นบ้านพี่เมืองน้องวันนี้ทางจังหวัดชลบุรีได้นำทางด้านของเมนูรสเด็ดที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือไก่ใต้น้ำไทยยังไม่ได้รับประทานหรือว่าไม่เคยรับประทานเลยก็สามารถไปรับประทานกันได้นะครับนี่คืออาหารชั้นยอดของจังหวัดระยองกันเลยทีเดียวไก่ใต้น้ำพร้อมไปกับข้าวเหนียวหมูน้ำชาพร้อมไปด้วยกาแฟ นะครับอย่างไรเองก็ดีร่วมอนุโมทนาไปกับทุกคนทุกท่านด้วยเองก็ดีส่วนทางด้านนู้นศาลาการประเรียนเจ้าค่ะมีทางด้านของวัดเดือนเพ็ญก็คือเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่ดีคณะกรรมการวัดเขาได้จัดก๋วยเตี๋ยวเหมาร้านปิดร้านกันมาเพื่อให้กับสาธุชนผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนา พร้อมไปกับเจ๊จุกและก็เจ๊หม่องนะครับนี่คือถือว่าเป็นคนรวยแสนใจดีอีกเช่นเคยรวยเงินทองไม่พอรวยบุญรวยบารมีกันอีกเสียด้วยดังนั้นวันนี้นะครับนำข้าวกะเพราหรือว่านำข้าวผัดกะเพรารสเด็ดนำมาถวายก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญบริษัท X Series โซนตะวันออกวันนี้เดินทางกันมามากมายครับครั่งก็ขอให้ทางด้านของบริษัท X Series โซนตะวันออกมีความเจริญวันเจริญคืนนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีแต่ความสุขความเจริญนำพุ่มพระป่ามาด้วยในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนานอกจากมีพุ่มผ้าป่าสดสวยงดงามตระการตา มีทางด้านของไอศกรีมรสเด็ดกันมาด้วยมีน้ำส้มเกล็ดหิมะกันมาด้วยในวันนี้ก็ต้องขอร่วมอนุโมทนา บุญสาธุการกับทุกคนทุกท่าน รวมถึงไปกับคุณสุนิสาทองวิเชียรร้านเบญจพรศิลป์เองก็ดีเพิ่งเดินทางมาถึงโดยหมาดให้ท่านได้มีโอกาสในส่วนของตรงนี้ได้ตั้งจิตตั้งใจ ในส่วนของตรงนี้กันเสียก่อนนะครับ และก็คุณสิทธิกรได้นำข้าวมันไก่น้ำอัดลมมาถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ในวันนี้เป็นทางด้านของเป็นภารวะปัจจัยในงานปิดทองไหว้พระ สมทบทุนในการสร้างผ้าป่า สร้างศาลา ปฏิบัติธรรมแห่งวัดเดือนเพ็ญแห่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ อย่างไรเองก็ดีต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญไปกับทุกคนทุกท่าน ก็คงจะพูดมาตั้งแต่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะได้มีการเครื่องทำไฟขยายเสียง ได้ทำการบทบรรเลงบทเพลงไพเราะไพเราะในระหว่างรอเข้าสู่ช่วงพิธีการถวายเพลกับพระภิกษุสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูป หลังจากนี้เรียนเชิญทางด้านของเครื่องทำไฟขยายเสียงเจ้าค่ะ